หน่วย วันเด็กวันครู
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราเรียนอยู่ในหน่วยวันเด็กวันครูค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก้อยมีกิจกรรมศิลปะสนุกๆ มาฝากเด็กๆกันนะคะ กิจกรรมนี้เรียกว่า ช้างพ่นลมค่ะ อุปกรณ์ในการประดิษฐ์ช้างพ่นลมมีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ปากกาเคมีค่ะ สีดำ สอง ดินสอค่ะ สาม หลอดดูดน้ำค่ะ สี่ กรรไกรไว้สำหรับตัดกระดาษค่ะ ห้า สกอตเทปค่ะ หก กาวค่ะ เจ็ด เป็นกระดาษสีนะคะ ตัดเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แปด นะคะ กระดาษสามเหลี่ยมนะคะ ใช้สองใบนะคะ เก้า นะคะ กระดาษสีขาวตัดเป็นรูปงาเป็นสามเหลี่ยมนะคะ และสิบนะคะ เอากระดาษสีขาวนะคะ วาดเป็นรูปตานะคะ แล้วก็ตัดมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มประดิษฐ์กันเลยค่ะ วิธีการทำช้างพ่นลมนะคะ นำกระดาษสามเหลี่ยมนะคะ วางลงนะคะ พับด้านปลายขึ้นมา นิดนึงนะคะ แบบนี้ ทากาวนะคะ ให้ทั่วกระดาษ ทากาวให้ทั่วเลยนะคะ ถ้าเด็กๆทำไม่ได้นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยด้วยนะคะ เพราะบางอย่างเนี่ยเด็กๆก็อาจจะยังพับไม่ได้ เสร็จแล้วนะคะ นำหลอดของเรานะคะ วางลงไป นี่นะคะ นำกระดาษสามเหลี่ยมอีกหนึ่งแผ่นนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ พับปลายเหมือนกันเหมือนกันนะคะ แล้วนำมาติดทับกันด้านบน นำกระดาษนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ทากาว แปะทับลงไปนะคะ จะได้แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พับปลายมุมบนทั้งสองด้าน เข้าหากัน ทากาวค่ะ นะคะ นำตามาติดนะคะ ทั้งสองข้าง ติดงาค่ะ เสร็จแล้วตกแต่งงานะคะ ตรงเรียบร้อยแล้วเราก็ วาดตรงงวงช้าง ด้วยปากกาหมึกดำค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเอาดินสอนะคะ ม้วนงวงช้างขึ้นไป ก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ช้างพ่นลมค่ะ เด็กๆทำได้ไหมเอ่ย แล้วพบกันใหม่นะคะในกิจกรรมต่อไป สวัสดีค่ะ